ผม
บ้านมันอยู่ใช่ไหม
มันชื่ออะไรครับคนที่ฆ่า
กูมา
กูเช็คชื่อมึงแน่ A4 ก่อนเลยเอ้ย Z4 ก่อนเลยไม่รู้ใคร
ไม่ใช่ Z4 มันน่าจะมา A1 A1 A1
บ้านอยู่ A1 ครับ
อาจจะ
Z4 มีหนึ่งหลังแน่นอนอ่ะเพราะไปดูมาเมื่อกี้
เช็คชื่อเลย
ตอนนี้ซอมบี้เยอะมากเลย
เอ้ยนี่ใครอ่ะ
ของผมต้องผมซอมบี้
ใครไม่มีชื่ออะ
คนออนน้อยๆเอาระเบิดไปวาง
นั่นใครอ่ะ
ไหนอ่ะถ้าชื่อขึ้นเพื่อนครับ
ชื่อไม่ขึ้น
ไหนอ่ะ
ยิงดิยิงเลย
ไหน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 
ยิงเลยยิงเลยนั่นแหละ
สุดยอด
เอาแม่งเลยคุณอย่างนี้ซ้ำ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 
เฮียแม่งนี่ของจริงไอเวน
รู้คาตานะ
สติครับมันไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะอย่าลืม
มีอีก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 
ตั้งรับ
อย่างน้อยสองนะครับอย่างน้อยสองระวัง
มันน่าจะเห็นเราออกไม่ได้ไง
ปืนกูไอเวน
เดี๋ยวถ้ามาตัวเดียวใช้ฟันเอา
โอ้โห
มันจะได้ไหมเนี่ย
ใช่มันแหลกแล้วเมื่อกี้
โอ้โอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ
ขอบใจ
ซอมบี้ respawn
แบ่งกันวิ่งแบ่งกันไปอุ้ยบึ้มบึ้มบึ้มไอ้บึ้มอยู่ไหนวะ
ข้างบนนะ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ผมตายผมตายมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยติดประตูโอ้
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โอ้โอ้
ประตูประตูไปไม่ได้
ทำไงอะ
ออกไปหน่อย
ทำไงอะ
โอ้ยตีมันเออยิงเลยยิงเลยยิงเลย
โอ้โอ้เมย์ก็จะตายแล้ว
โอ้โหใครเกียร์ซอมบี้แล้วมาชุบหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมย์โดนลุมเมย์โดนลุมเมย์เหลือ 9% 5% ตายแล้ว แล้วตัวเอาปืนจ่อไปข้างนอกมันได้ไหม
หัวมันโผล่บักเข้ามา
ใครอยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่มี
เมื่อกี้เห็นปะมันบั๊กมันบั๊กมีคนอยู่อ่ะ
บักยังไง
เนี่ยยืนตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยยืนอยู่บนกล่องเมื่อกี้หายไปแล้ว แบบครึ่งตัวยืนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
หรือเปล่า
ฮะ
ซอมบี้
ไม่มีกระเป๋ามีอะไรอย่างเงี้ย
ใครเนี่ย
ใครหัวฟู
ก็เป็น
ใครหัวฟู ไม่เออ
มึงเดี๋ยวก่อนกูตัวเปล่า
เออ อุ้ย
นี่ไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว993
หัวเราะสะใจเวอร์
เดี๋ยวก่อนทำไมไม่เอาแบบที่มันยิงกัน
เอ้า
จะเกิด
น่าสงสารนะโอ้ย
กระเพื่อบอยู่
จุดแล้วจุดเกิด
โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
อีกแล้วไอ้ เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว
เอ้ย ยิงยิงมันต้องยิงมันต้องยิงถึงจะมัน
โอ้โอ้ โอ้ เหลือห้า
เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ
อ้าว
เออ
ผมยัดกระสุนลูกซองใส่ไป100 เอง
โอ้ โอ้
เอา
เพิ่งเข้ามาเอง
อะไรอะ
เออ
เพิ่งเข้ามาเอง
อุ๊บ
เพิ่งเข้ามาเอง
จึก
พบคนหัวร้อนหนึ่งราย
<laughs>
เออไม่ใช่เมย์เลยนะที่เพิ่งเข้ามา
อ้าว
มาสิเข้าตรงนี้ใช่ไหม
มันดูเส้นว่าเรายิงไป ยังไงวะ เช็คแป๊บ
โอ้ โยนเลยเหรอโยนเลยเหรอไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ ทำไมเกี่ยว
ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ โอ้ย
เอา ฆ่าเองอีก
ทำไมซ่อมมันดีจังเลยอะ
ฆ่าเอง
ใหม่
เอา
เอาซ่อมมาบ้าง
ฉับศพซะละ ไปฉับศพ
เอ๊ะสโคปใหม่
โอ้ยกระสุนเราโคตรน้อยเลยอ่ะผมมานั่งเรียงแล้วแบบเรามีน้อยมากเลย
ใช่
เฮ้ย ที่นี่หัวหมอนะ
เออ ฆ่าเองอีก
เอาไม่เอา
เอ้ยโดนอ่ะเออไม่โดนแทน
เอาคืนไป
อ้าว
<laughs> ฆ่าเอง แบบนึงเอาก่อน
ไอ้ เหี้ย
ข้างล่าง
เหนื่อยเหนื่อย เกิดไวจังวะเหี้ย
โอ๊ย
หัวเราะสะใจเวอร์
โอ๊ย โอ๊ยตาย โอ๊ยตาย
มึงจะไปไหน มึงจะ
โอ๊ย
โดนลุม
ทำไมตายคู่อย่างนั้นนะ
ได้อาวุธแล้ว
เดี๋ยวมาดิ ไหน มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ ดัก
โอ๊ยติดอ่ะ ติดอ่ะ
Double kill
ไปไหน
อุ้ยขอโทษ
ใจเย็นใจเย็น บึก
อุ้ย
โอ๊ย
ทำไมตีคนหัวฟูไม่ได้
โอ้โห
ทำไมตีไม่ได้เขายืนอยู่นิ่งๆแล้วทำไมไม่ตีไม่ได้
เตะ เตะเอามัน
ตีไม่เออ
เตะ เตะ ไอ้เหี้ยมาดิ
โดนลมโดนลมโดนลม
มา มาแล้ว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 
โดนลม อุ้ย
ผิวทำผิว
อุ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยขอโทษ
โอ้ย ร้อน
ตายยังตายยังตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อะไรเนี่ย
อ๋อเสร็จสักที
หมอกแดงมาก
เมย์ไปวิ่งให้คนยิงเล่นดีกว่า
เออ
แบบในท่อ อ้า
ไม่ใช่อ่ะ
มันมีเสียงต้นไม้ปลิวไปปลิวมาด้วยเหรอ
มีครับเป็นลมปกติถ้ามีพายุก็มีลมปกติ
อ๋อ
โอ้ย
เข้าไปในบ้าน
อือหือเต็งโดนเช็คพุ่ม โอ้โหมีคนสะใจ
เออไม่ได้
คน
ไม่
มีคนถูกใจสิ่งนี้
พุ่ม พุ่มไม่กี้พุ่มข้างหน้าเมื่อกี้เห็นเมย์แล้วใช่ปะแต่ไม่ยิงใช่ไหม
ใช่
คือ
กะจะเอามีดอาจจะเอามีดไปฟันหลังอยู่
อ๋อคือเมย์โยนเมย์คิดว่าเมย์จะโยนข้ามตึกอะ
อ้าว ติดพุ่มตรงนั้นแล้วพุ่มมีผมอยู่
ลักกี้ไงลักกี้
ใช่
เฮ้ยมีหมาด้วยล่าหมาไหม
ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ยินเสียงหมา
โอ้ยมีคน มีคนวับได้ มีคนวับได้
แหลก
มีคนวับได้
ไอ้เหี้ยกูยิง
นี้นะ หาไม่เจอ
ไม่ใช่มันโดดลงมา
บักว่ะ หูฟังบักว่ะ
โดน ไม่น่าจะบัก
อุ้ยทำไมเมย์มาอยู่เนี่ย เอ้าทำไมเมย์มาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเล่นหมดนี้ต้องฝึก AK อย่างเดียวใช้แต่ AK
เออเนี่ยยิงกันแล้ว
เอออีกแล้ว
โอ้ยนัวนัวนัวกันจัดเลยเนี่ยนัวกันหน่อยเร็ว
อุ้ย1993อีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้
เห็นเจอมาเลย 1993อยู่ป่าหมดเลยครับเนี่ย
ใครอ่ะใครอ่ะ เกลียดการขำของเขา
โอ้ ย
โอ้ยเหี้ยวีเอสเอา จะพึ่ง โอ้โหเหี้ยเอ้ย เออเฮ้ย
ไม่เกี้นะ
ไปมา
เมย์หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอโคกิโซระอะไรนั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
วิ่งผ่านหน้า
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงไวจังวะปืนอะไรเนี่ย
เรียบร้อย
ใครอ่ะ
ไหนอะเดี๋ยวช่วยยิง
นาง 993อีกแล้
ไหนอะ
นี่ยิงรถ
ว
มีแค่ผมสี่คนเดียว
ผมช่วยด้วยผมว่าผม100เดียวเองผมตายไป 3-4 รอบ
ใจหมด ตกใจ
แม่ก็ตกใจ
เงียบจัง
ยังไงอยู่นี่
นั่นสิ
ขอ reload แป๊บขอ
เย่
reload แป๊บ ใครอ่ะขอ reload แป๊บ
เออ เออมีคนตาย
อุ้ยอุ้ย
ถ้าเมื่อกี้โดนนะจะหาให้อยู่ ตามเสียงปืนไปครับตามเสียงปืนไป
อย่าหาทำ <laughs>
พื้นที่เหมาะสมกับ
อย่าฆ่าเมย์เลย
การเอามา ซ้อมที่สุด
เอื้อได้ยินเสียงเอื้ออุ้ย
เออ
อุตส่าห์ขึ้นมาดู ไหน
กระสุน S16 เท่าไหร่นะ
M16 M16 อ่ะ มันได้กี่อันนะ
เอ้ย ไหนวะ
ไหนอ่ะ
ผมยิงได้ใน headshot เนี่ยเต็มๆเลยตอนนี้
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
จะบอกทำไมล่ะเนี่ย
เออ
เอาปืนอะไรมาเล่นเนี่ย ติด scope ด้วย
มีเหรอ
AK15 ใช่ป่ะครับ
ใคร
คุณเมย์
ไม่ M16
อ๋อ A16
ฮะ ไหนวะ
หลังคาหลังคาไงอยู่หลังคาผมบอกแล้วหลังคา
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เขามีคนยิงมีคนยิงบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
อีกตัวหนึ่ง ใช่เห็นแล้ว
ไม่ใช่หลังคาแดงนะ
นี่ตรงไหนนะ
VS Wow ขอบบนเหรอ
ใครอ่ะ
ขอบวงครับขอบวงด้านล่าง
เฮ้ยไหนวะ
อ้า ไม่ค่า 1993
เฮ้ยแต่ผมไม่เห็นไอ้1993เลยนะเอาจริงๆอะตัวมันอะ
นะใส่หูฟังหลุด
ตัวมันเลยนะเอาจริงๆอะ1993
ต้องวิ่งเล่นแล้ว อันแน่ อันแน่
ทำไมเหรอ
แอบนะแอบนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ไปก็ได้
เดี๋ยว
ไหนวะ เดี๋ยวคืน
โอ้
ไม่1993เห็นยิงเวทเปล่า